พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปีพุทธศักราช 2537 ได้เวียนมาอีกวาระหนึ่ง วันนี้เวลา 16:40 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในพระราชพิธีพืชมงคล ซึ่งเป็นพระราชพิธีที่มีมาแต่โบราณกาลสมัยกรุงสุโขทัย โดยกำหนดจัดขึ้นในเดือน 6 ของทุกปี ซึ่งเป็นระยะที่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของคนไทย และเพื่อความเป็นสิริมงคลบำรุงขวัญเกษตรกรให้มีความมั่นใจในการเพาะปลูก สำหรับพระราชพิธีในวันแรกที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารแห่งราชอาณาจักรไทย พร้อมทั้งพระราชทานธำรงกับพระแสงประตักสำหรับตำแหน่งพระยาแรกนาขวัญ ซึ่งในปีนี้ได้แก่นายสมหมายสุรกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และทรงหลั่งน้ำสังพระราชทานในใบมะตูม ทรงเจิมแก่เทพี คู่หาบทอง คู่หาบเงิน เพื่อเข้าพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในวันรุ่งขึ้น ณ มณฑลท้องสนามหลวง
40 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ยังบริเวณพิธีมณฑลท้องสนามหลวง ทรงประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ซึ่งในวันนี้เป็นพิธีพราหมณ์ โดยจะมีการเสี่ยงทายหยิบผ้านุ่งแต่งกายของพระยาแรกนาที่มีอยู่ด้วยกัน3ผืน คือ 6 คืบ 5 คืบ และ 4 คืบ กับการเสี่ยงทายของกิน 7 สิ่งของพระโค ซึ่งได้แก่ข้าวเปลือก ข้าวโพด ถั่วงา ถั่วเขียว งา เหล้า น้ำและหญ้า สำหรับในปีนี้พระยาแรกนาเสี่ยงทายหยิบได้ผ้า4 คืบ พยากรณ์ได้ว่าน้ำจะมากสักหน่อย นาในที่ดอนจะได้ผลบริบูรณ์ดี นาในที่ลุ่มอาจจะเสียหายบ้าง ได้ผลไม่เต็มที่ ส่วนการเสี่ยงทายของกินของพระโคเพชรกับพระโคพลอย ซึ่งเป็นพระโคแรกนาขวัญประจำปีนี้ ได้เลือกกินข้าวโพดกับหญ้า พยากรณ์ได้ว่าธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี ส่วนน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร วันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญยังถือได้ว่าเป็นวันเกษตรกรประจำปี ซึ่งในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายรุ่งเรืองอิสรางกูลณอยุธยา รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาต่างๆ ประจำปีพุทธศักราช 2537 ทั่วประเทศจำนวน 25 คนเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลด้วย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไปยังบริเวณแปลงนาสาธิต สวนจิตรลดาพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้อธิบดีกรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโคเพื่อใช้เป็นพระโค ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ โดยเป็นโคเพศผู้ตอน2ตัว พันธุ์ขาวลำพูนจากอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ มีรูปร่างลักษณะเป็นมงคลตามตำราโบราณ คือผิวงามลำตัวและเขามีสีขาวสะอาด ดวงตาสีน้ำตาลอ่อน มีขวัญหน้าและขวัญทัดดอกไม้ซ้ายขวาเป็นต้น จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมหมายสุรกุล พระยาแรกนาและเทพีคู่หาบทองคู่หาบเงิน หว่านข้าวลงในแปลงนาสาธิตสำหรับปลูกไว้เป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อใช้ในการพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีต่อไป ส่วนพันธุ์ข้าวที่ใช้ประกอบในพระราชพิธีประจำปีนี้ เป็นพันธุ์ข้าวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปลูกพระราชทานในปีก่อนจำนวน 16 พัน รวมทั้งสิ้น 1,526 กิโลกรัม โดยส่วนหนึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรจะจัดส่งให้จังหวัดต่างๆนำไปแจกจ่ายแก่ชาวนาและประชาชน เพื่อความเป็นสิริมงคลในการประกอบอาชีพต่อไป